ติ๊กสารภาพยังเหลือหนี้อีก สามจุดห้า ล้านบาท ร่ำไห้ขอโอกาสเจอหน้าลูกบ้าง เปิดใจอีกครั้งติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับ หลังมีดราม่าหย่าขาดกับอดีตสามีนะครับ คือหนุ่มศรรามเผยปมหนี้สินทั้งหมดที่ทำให้รักร้าว เพื่อนเลิกคบโดนโจมตีจนไม่มีที่ยืนนะครับ และก็เคยคิดถึงจะขั้นฆ่าตัวตายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็มาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์นะครับ พิธีกรนะครับได้ถามว่าหนี้สินทั้งหมดมันเกิดจากการพนันจริงไหม ติ๊กเนี่ยได้ตอบว่าส่วนหนึ่งตอนแรกไม่ได้เกิดจากการพนันทั้งหมด มันเกิดจากการฝากเงินประจำของแบงก์สามปีสุดท้าย หนูไม่มีเงินฝากก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท สามปี หนูก็ไปยืมเพื่อนมา หนูไม่มีเงินปีสุดท้ายหนูเริ่มขัดสน รถมอเตอร์ไซค์ดูคาติก็ต้องโดนยึดไป หนูก็ต้องปล่อยให้ยึด และก็มีการผ่อนดาวคอนโดก็ต้องปล่อยยึดเหมือนกัน ในรายการนะครับ พิธีกรได้ถามว่าหนี้สินทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่พอจะบอกได้ไหม ติ๊กตอบว่านะครับ ตอนแรกหนูคุยกับพี่สาว คำนี้เป็นคำที่ทุกคนถามกันเยอะมากที่สุดว่าหนี้เหลือเท่าไหร่ ในใจรู้ว่าเท่าไหร่ แต่พอคิดไปคิดมาเมื่อวานนี้จริงๆแล้ว มันไม่ใช่หนี้สินเรามีมากกว่านั้น น่าจะ สองจุดห้า ล้านถึง สามจุดห้า ล้าน ตรงนี้ทุกอย่างเคลียร์โล่ง ความที่อยู่ในใจความรู้สึกทุกอย่างปัญหามันมาจากเรื่องเงิน เราต้องแก้จากเรื่องเงิน พิธีกรได้ถามนะครับว่าพี่หนุ่มทราบหมดเรื่องหนี้สินตรงนี้ไหมนะครับ ติ๊กบอกว่าหนี้สินตรงนี้พี่หนุ่มไม่ได้ทราบหมด เพราะว่าตอนแรกๆที่เดินเข้ามาหนูไม่ได้บอกหมด ความตั้งใจของหนูไม่ได้มาเพื่อเงิน ตอนนั้นความรักคือไม่อยากเอาภาระของเราไปให้กับพี่หนุ่มทั้งหมด ตอนนั้นพี่หนุ่มไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ต้องรับภาระของหนู พิธีกรนะครับได้ถามเรื่องทองของลูกนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ไหมนะครับ ติ๊กตอบว่านะครับยังอยู่ แต่บอกไม่ได้ว่าเก็บไว้ที่ไหน ต้องขอโทษจริงๆ เพราะตอนนั้นที่เก็บทองไว้ เพราะหนูมีสิทธิ์ที่จะเก็บของลูกไว้